ประวัติที่น้องๆรู้จักซีอุยเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นผู้ชาย เป็นมนุษย์กินคนค่ะ
เคสนี้นะครับเป็นเคสที่เราได้ศึกษาของกระสุนปืน มันไม่ได้เป็นร่องคมๆเหมือนที่เราคิด
ที่นำตัวอย่างมาแสดงให้ดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมะเร็งเต้านมที่มีการแพร่กระจายไปอย่างมากนะคะ
อันนี้คือถุงหุ้มอัณฑะครับของผู้ชายไทยคือของคนนี้น้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัม
สามสิบห้า สามสิบห้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการศิริราช สามร้อยหกสิบ องศานะครับและวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเที่ยวพิพิธภัณฑ์การแพทย์ศิริราชนะครับอยู่ที่ชั้นสองตึกอดุลยเดชวิกรมนะครับมาที่นี่ที่เดียวได้ชมถึง สี่ พิพิธภัณฑ์คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ สี่ พิพิธภัณฑ์จริงๆครับรับรองว่าวันนี้นะครับได้ความรู้พร้อมความสนุกติดตามนะครับ และตอนนี้นะครับมาถึงพิพิธภัณฑ์แรกครับนิติเวชศาสตร์นะครับสงกรานต์นิยมเสนนะครับตอนนี้อยู่กับอาจารย์ชัยรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำว่านิติเวชศาสตร์เนี่ยมันคือเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของศพเรื่องของผ่าศพครับเพราะว่าผมค่อนข้างกลัวครับถามก่อนนิดนึงว่าจะเตรียมใจถูก
ครับจริงๆแล้วคงในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องนักในความเป็นจริงนะครับ
อืม
ศพของเราเนี่ยเราผ่าศพประมาณปีละพันกว่าราย ในขณะที่คนไข้ที่เป็นคนไข้เป็นมีชีวิตเนี่ยประมาณหมื่นกว่ารายนะครับดังนั้นผมจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วเรารับผิดชอบในส่วนของคนเป็นมากกว่าคนตายด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าบทบาทที่เกี่ยวข้องกับคนตายอาจจะมีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจจากสังคมทั่วไปมากกว่าผมเชื่อว่าในปัจจุบันแทบจะเป็นแห่งเดียวในโลกเท่าที่สืบค้นนะฮะในในฐานข้อมูลอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไม่พบว่ามีพิพิธภัณฑ์เฉพาะทางสำหรับนิติเวชศาสตร์ดังนั้นจึงค่อนข้างได้รับความสนใจจาก
อืม อืมอืม
ผู้เยี่ยมชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากนะครับ
เริ่มต้นจากส่วนแรกเลยครับทำไมต้องเป็นศิริราชกับสึนามิครับ
จริงๆแล้วในส่วนนี้ของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราพยายามที่จะนำเสนอเกี่ยวกับบทบาทของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ครับ
กับเหตุการณ์ที่มีความสำคัญกับประเทศไทยในขณะนั้นก็คือในเหตุการณ์สึนามิ
อืม อืม
ศิริราชเข้าไปมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ในสอง สองทางนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเรา ส่งทีมแพทย์
ครับ
พยาบาลเป็นจำนวนมากเข้าไปดูแลผู้ป่วยนะครับไม่ใช่ศพ
อืมถึงใช้ว่าศิริราชกับสึนามิ
กับสึนามิ
อาจารย์ครับ นี่ถ้าเกิดไม่อยู่ที่รายการศิริราชสามร้อยหกสิบองศา ผมจะเรียกว่า <laughs> เรามายืนอะไรอยู่ตรงนี้
อ่า
บรรยากาศวังเวงมากทำไมต้องจำลองเหมือนจริงขนาดนี้ด้วยครับ
อันนี้บอกตรงๆว่าเป็นส่วนที่จะเอาไว้สอนนักศึกษาแพทย์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ดังนั้นจึงพยายามจำลองให้เหมือนมากที่สุดนะครับเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ได้เกิดบ่อยๆนะคุณบวย
อืม
ดังนั้นเนี่ยบางทีการสอนด้วยภาพการสอนด้วยการเล่าเรื่องให้ฟังเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับดังนั้นสำหรับนักศึกษาเองเนี่ย เราก็มีจุดมุ่งหวังว่าให้เขาได้มา
ครับ
ดูได้รับบรรยากาศในการปฏิบัติหน้าที่จริงสิ่งที่เขาจะต้องไปเจอจริงนะครับสำหรับแพทย์ทั่วๆไปแล้วก็แพทย์นิติเวชด้วย
อรรถรสจริงๆก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมเราต้องจัดเหมือนจริงขนาดนี้
เราต้องทำเหมือนจริงขนาดนี้อันนี้เหมือนจริงมากนะครับเหมือนจริงมากเหมือนจริงมาก
สภาพนี่คือแบบจำลองเหมือนจริงมาก ก็คือมีรอยสักมีนี่ให้ดูรายละเอียดนี่
ครับ
ให้ดูรายละเอียดรายละเอียดของศพแบบมีรอยสักมีแบบหนอนขึ้น มีเนี่ยบวมแล้ว
ครับ
จำลองเหมือนมากแล้วแต่ละแพทย์แต่ละท่านนี่ทำอะไรบ้างครับ
หน้าที่หลักๆของนิติเวชศาสตร์ในเชิงของการตรวจภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยเราคงไม่ได้ไปหาสาเหตุการตายแล้ววัตถุประสงค์ที่สำคัญคือการระบุตัวบุคคล
อืม
นะครับการตรวจเอกลักษณ์บุคคลการตรวจยืนยันตัวบุคคลดังนั้นหลักๆก็คือการไปตรวจดูข้าวของเครื่องใช้นะครับแล้วก็จดบันทึกโดยก็จะมีแพทย์ท่านหนึ่งเป็นคนจดบันทึก
นี่จดอยู่
นะครับรายละเอียดที่ตรวจพบนะครับถ่ายรูปแล้วก็มีแพทย์ที่คอยตรวจดูลักษณะจำเพาะทางการแพทย์สำหรับศพแต่ละรายเพื่อประโยชน์ในการระบุยืนยันตัวบุคคล
ถ่ายรูป นี่คือหน้าที่ของแพทย์หลังจากทำที่งานสึนามิเรียบร้อยก็จะมีการโชว์แบบนี้เหมือนเป็นรายงาน
ถูกต้องครับอันนี้เป็นรายงานแบบฟอร์มที่เห็นเนี่ยสีเหลืองกับสีชมพูเนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่ใช้ร่วมกันทั่วโลกนะครับสำหรับหน่วยงานที่เรียกว่า
อืม
ดี บี ไอ
ก็คือมีแพทย์จากทั้งโลกมาช่วยประเทศไทยเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
หรือได้ยินคำนี้บ้าง ครับ ครับ
ที่ความร่วมมือร่วมใจกันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นการเปรียบเทียบการกรอกข้อมูลของทีมแพทย์ศิริราชและแพทย์ชาวสวีเดน
ครับ
หลักๆก็คือการชี้ชัดว่าเขาเป็นใคร
ถูกต้องซึ่งใช้หลายๆอย่างอันนี้ข้อมูลหลักๆจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ที่ตรวจพบนะครับลักษณะ
เพื่อให้ญาติ
ภายนอกผู้ชายผู้หญิงรอยสักต่างๆนะครับ
รอยสัก อืม
นอกจากนั้นแล้วเราก็ทำการตรวจฟันนะครับ เราก็จะมีทีมทันตแพทย์
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นทันตแพทย์จากหลายๆ มหาวิทยาลัยในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ในต่างประเทศด้วยมาช่วยกันนะครับ เก็บข้อมูลเอกลักษณ์บุคคลจาก ฟันนะครับ จากการตรวจฟัน
มีภาพเชิงซ้อน แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าการเก็บเอกลักษณ์บุคคล
ครับ การตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
มันมีกี่วิธีอาจารย์
จริงๆแล้วมีหลายวิธีหลากหลายนะครับ ถ้าจะแยกออกเป็นแบบหยาบๆก็คือการตรวจภายนอกกับการตรวจภายใน การตรวจภายนอกนี่ก็เป็นการตรวจ
อืม
ด้วยวิธีที่ไม่รุกล้ำไม่ต้องผ่าศพ
ครับ
ไม่ต้องไปเจาะเลือดอะไรนะครับ ตั้งแต่การตรวจดูรอยสักนะครับ
อืมอืม
การตรวจฟันก็ถือว่าเป็นการตรวจภายนอกแบบหนึ่ง การตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ
อืม
นะครับ แล้วก็เข้ามาถึงในการตรวจในส่วนของการตรวจ
เนี่ยตัวภายใน
ภายใน เช่นการเจาะเลือด การผ่าศพตรวจ การตรวจ ดี เอ็น เอ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ถ้าจะย้อนกลับไปพูดถึงกรณีของสึนามิเนี่ย
ครับ
แน่นอนไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
เราได้รับบทเรียนอะไรบ้างครับ
ขอพูดในแง่มุมของทางนิติเวชศาสตร์ก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของการ ที่ศพจะได้รับการระบุนะครับ จริงๆแล้วมันมีปัญหาเยอะนะฮะ ทั้งครอบครัวในภายหลังเกี่ยวข้องกับเงินประกันที่จะได้รับ ใช่ไหม เกี่ยวกับสมบัติ
อืม
เกี่ยวกับ
อืม อืม
ทายาทต่อๆไปดังนั้นการระบุตัวคนที่ถูกต้องนะครับ
อืมอืม
การที่ทำให้ศพกลับบ้านได้เนี่ย ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะทางด้านจิตวิญญาณอย่างเดียว แต่มันมีความสำคัญกับคนที่อยู่ภายหลังด้วย คนที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
ถ้าคุณบ๊วยลองสังเกตดู
คนตายกระทบคนเป็นแหละอันนั้นน่ะเออ
ใช่ ถ้าคุณบ๊วยลองสังเกตดูบนกระดานเนี่ยนะฮะ จากการตัวสรุปตัวเลขที่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ศพทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ส่งคืนญาติ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่คือนี่ส่งเยอะนะครับอาจารย์
ครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวเลขทั้งหมด
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่เท่าที่เราเราพบ แต่จริงๆที่ register มาว่าญาติหายไปเนี่ยประมาณ ห้าพัน ศพ อย่างที่ผมบอก
อืม
ต้องเรียนคุณบ๊วยว่าตอนตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยผมได้เข้าไปผ่าศพด้วย แต่อยู่ในฐานะของแพทย์เยอรมนี
เออ
นะครับ มาร่วมกับทีมของเยอรมนี
อ๋ออาจารย์ไปด้วยแต่อยู่ที่เยอรมนีโอเค
นะครับ อาพอดีตอนนั้นผมศึกษาต่อที่เยอรมนีแล้วก็มากับทีมเยอรมัน
ครับครับ
ผมบอกได้ว่าศพที่ส่งคืนได้ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นศพชาวต่างชาติ นะครับ บทเรียนที่เราได้รับอย่างหนึ่งก็คือการเก็บข้อมูล แล้วก็การรวบรวมสถิติที่ เกี่ยวข้องกับตัวเรา ที่แตกต่างกันในประชากรต่างชาติกับประชากรไทยจะได้ว่าศพจำนวนมาก
ยังไงครับ
เราไม่มีข้อมูลของเขา คนไทยทำฟันไม่เคยเก็บข้อมูล คนไทยไม่เคยบอก ใครว่าฉันมีเอกลักษณ์ตรงไหน ในขณะที่ชาวต่างชาติเนี่ยเราส่งคืนได้เกือบทั้งหมด
อ๋อเก็ตละ
นะ
เข้าใจเลยก็คือว่าที่อาจารย์บอกว่าคืนได้ศพส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติเพราะว่าเวลาชาวต่างชาติทำอะไรเขา
ครับ
มีสถิติเก็บข้อมูลทั้งหมดทั้งประวัติชีวิตการทำฟันทำนู่นทำนี่มีประวัติหมดแต่แต่ของเรานี่คือจะหวงไว้ไม่บอกใครเลยเก็บไว้อยู่คนเดียวเลย
ครับ ครับ สำคัญมากสำคัญมาก ใช่ใช่ใช่
แต่เวลาไม่อยู่แล้วก็หายาก
ลำบากลำบากญาติญาติลำบากลูกหลาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยใน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยเป็นศพของ ประเทศเยอรมนีคือชาวเยอรมันที่มาเสียชีวิตเนี่ยประมาณห้าร้อย
บันทึกนี่
คุณบ๊วยเชื่อไหมเขากลับบ้านได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โหสุดยอด
อ่าไม่ใช่ความเก่งกาจทางด้าน ดี เอ็น เอ หรือความเก่งกาจของหมอผ่าศพนะครับศพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกแมทชิ่งด้วยข้อมูลการทำฟัน นะครับเนื่องจากระบบสาธารณสุขนะครับมีการเก็บข้อมูลฟันมีการเก็บ ข้อมูลเอ็กซเรย์ต่างๆเนี่ยเราแมทชิ่งศพได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลตรงนั้นในส่วนของการผ่าศพและการตรวจ ดี เอ็น เอ จริงๆแล้วเนี่ย ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นจึงอาจจะต้องมาทบทวนกระบวนการในการเก็บอัตลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์ของบุคคลของประเทศเหมือนกัน
อันดับต่อไปมีอะไรครับอาจารย์
ลำดับต่อไปผมจะพาไปคุณบ๊วยไปดูสิ่งที่คุณบ๊วยต้องรู้จักแน่นอนและผมเชื่อว่าผู้ชมส่วนใหญ่ก็คงจะรู้จักแม้แต่ชาวต่างชาติก็รู้จัก
คือ
ซีอุย
โหตกใจ
นะครับแต่คงจะมีนำเสนอในแง่มุมที่แตกต่างไปจากที่คุณบ๊วยเข้าใจ
ซีอุย เยี่ยมเลยครับซีอุย
นะครับ
ป่าพาอ้วไปเลยฮะอยากกินทับเด็กแล้ว
เชิญ
มาถึงแล้วครับท่าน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 ซีอุยแซ่อึงนะครับวันนี้โชคดีมากมีนักนักเรียนนักศึกษามาเต็มเลย ก็เดี๋ยวน้องๆครับเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลซีอุยถ้าเกิดใครอยากฟังมาฟังใกล้ๆได้นะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยเขาถ่ายรายการนะนี่รายการอะไรวะเฮ้ยโบยมาด้วยไม่ต้องนินทาข้างหลังมาฟังใกล้ๆได้ครับเธอมาครับเธอมามาลูกมาเออเข้ามาจะเรียนรู้วันนี้มาแล้วได้ประโยชน์ดีไหมครับอาจารย์
ดีครับ
เราพูดทีเดียวยิงนกได้หลายตัวทีเดียวนะครับเดี๋ยวน้องเดี๋ยวได้ฟังจากอาจารย์ด้วยเนาะ ถามนิดนึงว่าตามประวัติที่น้องๆรู้จักซีอุยเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นผู้ชายที่มีเป็นมนุษย์กินคนค่ะ และเป็นคนจีน
กลัวไหม
ก็น่ากลัวค่ะ
ทีนี้ประวัติจริงๆอาจารย์เป็นยังไงครับซีอุย
ผมต้องเรียนตรงๆว่าผมเองก็เกิดไม่ทันได้แต่ฟังจากที่ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังแล้วก็จากเอกสารเก่าๆนายซีอุยแซ่อึ้งเนี่ยเป็นมนุษย์ กินคน คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยที่มีการบันทึกนะครับ ถูกจับกุมและตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครับ
นะที่ที่ถูกจับกุมที่จังหวัดระยองประวัติของเขาเนี่ยเขา รับประทานเฉพาะหัวใจกับตับไม่ใช่เลือกกินทั้งตัวนะแล้วก็ไม่ได้กินอวัยวะส่วนอื่น
กินจากความเชื่อใช่ไหมครับ
กินโดยความเชื่อว่ากินแล้วจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะทำให้มีพลังอำนาจเหนือกว่าคนธรรมดานะครับแล้วก็ถูกจับกุมได้ คาหลักฐาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับ ถูกจับกุมได้ขณะที่กำลังจะพยายามทำลายศพ นะครับ เป็นศพเด็กชายอายุประมาณ
อืม
เก้า ปี
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็ ตอนที่ไปพบศพเนี่ยศพก็ถูก ผ่าเปิดออกแล้วนะครับ ซึ่ง สาเหตุการตายก็คงชัดเจน มีบาดแผลที่ลำคอ มีบาดแผลผ่าอกผ่าท้องนะฮะ แล้วก็ไปค้นดูในตู้กับข้าว ในบริเวณบ้าน ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันเนาะ ก็พบ
ก็จะเจอ
ชามสังกะสีที่ใส่หัวใจแล้วก็ตับของเด็กอยู่
โอเคนั่นคือข้อมูลที่เราสามารถค้นได้ในอินเทอร์เน็ต
ใช่
ทีนี้ครับวันนี้เรามาดูซีอุยซะอึ้งในแง่ของนิติเวชศาสตร์เป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วการนำเสนอซีอุยที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ อันดับหนึ่งเลยคงคงคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดว่าพฤติกรรมการประกอบอาชญากรรมที่ประหลาด ผิดธรรมชาติ แล้วก็ไม่เคยค้นพบ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่นำมาจัดแสดงไว้ตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือณขณะนั้น ท่านอาจารย์ผู้ก่อตั้งภาควิชานิติเวชศาสตร์ ซึ่งท่านเป็นผู้นำวิชานิติเวชศาสตร์เข้ามาสู่ประเทศไทย ก็ได้ขอศพ นายซีอุยแซ่อึ้งหลังจากการประหารชีวิตมาใช้ในการศึกษานะครับทั้งในเชิงของ
อืม
ประวัติศาสตร์ และในเชิงของวิธีการ ประหารชีวิต แล้วก็วิธีการเก็บถนอมรักษาศพนะครับ ดังนั้น concept ใหญ่ๆ หรือว่าหลักใหญ่ๆ ที่อยากให้มาดูที่นี่ด้วย นอกจากมาดูว่าว้าวซีอุยแล้ว ก็ยังมีความรู้ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ อันดับแรกเลยคือวิธีการประหารชีวิต
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนวิธีการละ
มาดูไหมลูกมา
นะเป็นการฉีดยานะครับ
ยังไงครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีการประหารชีวิตแบบเก่า
อืม
ถ้าเราสังเกตดีๆ เราก็จะเห็นนะฮะมีรอยกระสุน นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อืม
นี่คือการ
ยิงเป้า
ถูกต้อง นี่คือวิธีการประหารชีวิตในสมัยนั้น อันดับที่สองก็คือเรื่องของการถนอมรักษาศพ
จะเห็นได้ว่าตรงช่วงบริเวณท้องเนี่ยคือสู้แล้วแบบคือเอาเครื่องในออก
ไม่ได้ออก
อ๋อเหรออาจารย์
ศพนี้ไม่ได้ไม่ได้ผ่าครับ ศพนี้ไม่ได้ผ่าศพ
นี่ผมคิดแบบนั้นเลยนะครับ
ศพนี้ไม่ได้ผ่าศพนะครับ ตามกฎหมายไทย นักโทษที่ประหารชีวิตเนี่ยเป็นข้อยกเว้นว่าไม่เป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาติที่ไม่จำเป็นต้องมีการผ่าศพนั้นศพคุณซีอุยนี้ไม่ได้ผ่านะครับ เราพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าการเกิดมัมมี่ ในศัพท์การแพทย์เราเรียกว่า mummification
ครับ
คือการที่ร่างกายไม่เน่าหลังจากการเสียชีวิตแล้วเนี่ยมีทั้งในแบบที่เป็นแบบธรรมชาติ กับในแบบที่มนุษย์ทำขึ้น
และอย่างซีอุยนี่คือ
มนุษย์ทำขึ้น
โอเค
นะครับ อันนี้เป็นวิธีการถนอมรักษาศพสมัยเก่านะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองห้าศูนย์หนึ่ง กี่ปีแล้วครับ
โอ้สองห้าศูนย์หนึ่งก็ตอนนี้สองห้าสิบปีครับ
ห้าสิบ กว่าปีเนาะ สมัยนู้นเราก็ยังไม่มีการฉีดน้ำยาศพสวยงามใช่
ห้าสิบห้าปี
เราจะเห็นว่าศพสมัยเนี้ย เวลาฉีดยาฟอร์มาลิน ฉีดยาถนอมรักษาศพ ศพค่อนข้างดูดี ดูเรียบร้อย ดูสะอาดสะอ้าน แต่สมัยนู้นเรายังไม่มีวิธีการถนอมศพสมัยเก่าก็คือการแช่ศพลงไปนะครับ ทั้งตัวแล้วก็ใช้แว็กซ์เคลือบ
เหมือน เออผมกำลังจะว่าเหมือนชุบอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถูกต้องใช้แว็กซ์เคลือบตู้ข้างๆเราก็จะมีศพที่ไม่เน่า
เออ ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน
ไม่ใช้ครับ อันนี้เป็น natural mummification
เอาเหรอ
คือการที่สภาพร่างกายเกิดการเปลี่ยนเป็นมัมมี่โดยธรรมชาตินะครับ
ต่างกันยังไงอาจารย์ อันนี้อันนี้สงสัยเลยต่างกันยังไงครับ ตัวนี้กับตัวนี้
มองด้วยตาเปล่าคงไม่ต่าง
ครับ
นะครับ เพราะจริงๆแล้วหลักการของการไม่เน่าเนี่ยคือการแข่งกันระหว่างการทำงานของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดการเน่ากับการแห้งของเซลล์ ดังนั้นถ้าร่างกายเนี่ยเกิดสภาพการแห้งหรือมีสภูมิมีสภาวะต่างๆที่เหมาะสมนะครับ เกิดการแห้งหรือแข็งตัวของเนื้อเยื่อก่อนที่แบคทีเรียจะทำงานทัน ก็จะเกิดสภาพเป็นมัมมี่โดยธรรมชาติได้
ก็คือจะแห้งเอง
ซึ่งพบได้ไม่บ้างนะ
แห้งเองไม่เน่า
ถูกต้อง
คือเราจะเห็นเลยว่าถ้าเป็นในเชิงความเชื่อของเรานี่โอ้โห บุญบารมี
ถูกต้อง ถูกต้อง ผมว่าก็คงมีส่วนหนึ่งที่เกิดจากบุญบารมีจริงๆ
สมาธิ
ครับ
อะไรอย่างนี้เลยนะอาจารย์
ใช่ โดยเฉพาะเกจิอาจารย์ที่
เออ
จิตบริสุทธิ์เนาะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าไม่ฉันเนื้อสัตว์ แบคทีเรียในร่างกายก็อาจจะน้อยกว่า แต่อันนี้เป็นแค่สมมติฐาน
อ๋อ
ยังไม่มีการยืนยันในทางการแพทย์ จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องผ่านมือแพทย์
หลักคือทำให้แห้ง แห้งเองหรือทำให้แห้ง
แห้งเองอ๋อ
จริงๆแล้วทฤษฎีการทำให้แห้งเนี่ย ก็เป็นหลักการเดียวกันกับที่ใช้ในฟาโรห์ที่อียิปต์
เออ
นะครับ ถ้าเราขุดลงไปในสุสานฟาโรห์ต่างๆ ก็มักจะมีสภาพเป็นแบบนี้
แล้วก็จะพันผ้า
ซึ่ง ใช่
ถามอาจารย์ชารัตน์นิดนึงครับว่าทำไมอาจารย์ถึงให้มาหยุดดูอยู่ที่โครงกระดูกโครงนี้
ผมคิดว่าส่วนนี้คือหัวใจที่สำคัญของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ท่านอาจารย์เป็นปรมาจารย์ เรียกได้ว่าเป็นผู้นำวิชานิติเวชศาสตร์ เข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นท่านแรกนะครับ เป็นผู้เริ่มต้นวิชานี้ในประเทศไทย
ศาสตราจารย์นายแพทย์สงกรานต์นิยมเสนปรมาจารย์แห่งนิติเวชวิทยาของประเทศไทย
แพทย์ ถูกต้องครับ ครับ จริงๆ ท่านอาจารย์จบการศึกษามาจากจากประเทศไทยก่อนนะครับ จบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากประเทศไทย แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนี ท่านอาจารย์ก็มีความสนใจทางนิติเวชเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็ได้มีประสบการณ์ที่มีความสำคัญต่อชีวิตท่านอาจารย์อย่างยิ่ง และมีความสำคัญกับประเทศไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้
คือ
นะครับ นั่นคือกรณีสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปด ท่านอาจารย์ก็เป็นกรรมการที่ทำการผ่าพิสูจน์พระบรมศพในกรณีสวรรคตดังกล่าว ถ้าคุณบ๊วยมาทางด้านนี้
เชิญครับ
นะครับ จะเห็นหัวกะโหลกจำนวนมากนะครับ หลายๆคนก็ มาดูพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ไม่ทราบว่าคืออะไรรู้แต่ว่าเป็นกะโหลกมีรูนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วนี่คือกะโหลกจริงที่ใช้ในการทดสอบยิงวิถีกระสุนในกรณีสวรรคต
ของรัชกาลที่แปดนะครับ
นะครับ ถูกต้องครับ
อาจารย์ครับนี่มีโครงกระดูกศีรษะทั้งหมดเจ็ด
ครับ
ศีรษะนะครับมาจากไงครับถ้าเกิดคนมาเห็นทั่วไปก็คือเป็นกะโหลกที่มีรูอยู่ตรง
ครับ <laughs> ใช่ อันนี้ถือเป็นเคสแรกของประเทศไทยนะครับ ที่มีการทดสอบนะครับในห้องยิงปืนจริง กะโหลกทั้งหมดเนี่ยเป็นกะโหลกของ อ่าชายไม่ทราบชื่อบ้างนะครับ หรือว่าผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุต่างๆบ้าง อ่าเคสทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วใช้กะโหลกศีรษะมากกว่านี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการทดลองจริงๆในประเทศไทย มีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
เมื่อมาให้ดู
เดี๋ยวตามมาเลย
คิดว่าคงหาไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้ และนี่คือเครื่องมือที่ใช้ในการผ่าชันสูตรพระบรมศพในกรณีสวรรคตนะครับ ซึ่งเท่าที่เหลือเก็บมาก็เหลืออยู่เท่านี้แล้วครับ จริงๆแล้วมีใช้เป็นเป็นร้อยชิ้น
ประวัติศาสตร์หน้าแรกของการนิติเวชศาสตร์ ได้เปิดขึ้น
ในประเทศไทย
จากชุดนี้
ถูกต้องครับ จนกระทั่งท่านอาจารย์รู้สึกว่า ประเทศของเรานี้ยังขาดองค์ความรู้แล้วก็งานทางด้านนี้ ท่านอาจารย์จึงบุกเบิกแล้วก็เริ่มก่อตั้ง แล้วก็เริ่มมีการใช้วิชานิติวิทยาศาสตร์และนิติเวชศาสตร์ในประเทศไทยนะครับ ถือว่าท่านอาจารย์เป็นท่านแรกที่นำมาสู่ประเทศไทย
อันนี้ส่วนนี้อาจารย์บอกว่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคือว่านอกจากมีประโยชน์ในการของการเข้าชมแล้วในเรื่องของการศึกษาด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาแพทย์
ครับ
นะครับหรือแพทย์ประจำบ้านแล้วก็
ครับ
เฉพาะทางนะ
ครับ
ก็จะเป็นอวัยวะที่เกิดจากการบาดเจ็บในลักษณะต่างๆ
อืม
หรือว่าการเสียชีวิตในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราคงจะไม่เข้าใจถ้าเราดูแต่ภาพสองมิติจากในหนังสือเนาะ
อืม อ๋อมาดูของจริงเลย
ดังนั้นก็จะมีคอลเลกชันที่เป็นของจริงให้ชม
แพทย์ได้ชมแล้วมีใครอีกไหมครับที่มามาในเรื่องของการศึกษาได้อีกตำรวจได้ไหมครับ
ใช่ ตำรวจก็ได้ครับ
โอ้
เขาก็จะเห็นว่าเวลาที่ลูกกระสุนเข้าไปในในร่างกายแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดพยาธิสภาพอย่างไรนะครับการที่มีดเข้าไปในร่างกายทำให้เกิดพยาธิสภาพอย่างไร
อืม อย่างเงี้ยบาดแผลถูกแทงเขาที่หัวใจไม่มีทางรู้เลยนะว่าเป็นยังไงต้องเห็นจริงๆโอ้
ใช่ อันนี้คงจะเป็นที่เดียวในโลกที่มีคอลเลกชันมากขนาดนี้
ที่เดียวในโลกนะครับ
อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะพาคุณบ๊วยมาชม
ครับ
นะครับสำหรับตัวผมเองมีคุณค่าทางการเรียนการสอนการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์แล้ว
ครับ
จะเห็นได้ว่าทำไมถึงต้องมีพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ทำไมเราถึงต้องมีชิ้นงานหรือว่าชิ้นส่วนที่จัดแสดงบนพิพิธภัณฑ์ยกตัวอย่างเช่นเคสนี้นะครับเป็นเคสที่เราได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ว่าเส้นทางของกระสุนปืนเมื่อมันผ่านเข้าไปในร่างกายของเราแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดพยาธิสภาพอะไรได้บ้าง
ยังไงฮะอาจารย์
นะครับคุณลองสังเกตดู นี่ฮะจะเห็นได้ว่าเส้นทางการเดินทางของกระสุนปืนเนี่ยบอกอะไรเราได้หลายๆอย่างนะครับ
อ่าโดนยิงจากนี้
นะครับอันนี้เป็นเส้นทางที่เราตรวจพบนะครับจากเคสที่
อ๋อ แล้วมันประทับใจตรงไหนครับอาจารย์
มันประทับใจตรงที่เรารู้ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้เกิด มันไม่ได้เป็นร่อง คมๆเหมือนที่เราคิดเนาะแต่มันทำให้เกิดการทำลายของเนื้อเยื่อโดยรอบด้วย
อ๋อ อ๋อ
นะครับซึ่งแตกต่างกันสำหรับลูกกระสุนปืนในแต่ละชนิดนะครับและนอกจากนี้ถ้าเราลองประกบดูเนี่ย
อือหือ
นะอย่างรายนี้เราก็จะรู้ว่า รูปร่างของแผลนะครับก็บอกเราได้ในหลายๆอย่างนะครับเรื่องของขนาดกระสุนปืน
ไม่แปลกใจที่อาจารย์ประทับใจ
ระยะยิง นะครับ
เพราะอันนี้เราผ่าเนียนมาก
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการเรียนการสอนแล้วก็
จะมองว่าเปิดเปิดเปิดดีกว่าครับอาจารย์ครับครับ
ใช้ในการสอนที่สำคัญ
แล้วก็เราเห็นว่าคิดว่า มันคงเป็นเป็นแบบตรงเลยนะกระสุนมันหมุนหมดเลย มันจะแบบเนียนหมดเล่ยจริงๆแล้วไม่เนียนเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช ใช่ครับจริงๆเราไม่ได้เนียนอย่างที่เราคิด
นี่คือเป็นความสำคัญคร่าวๆของพิพิธภัณฑ์แรกที่เรามาเยี่ยมชมในวันนี้ในศิริราช สามร้อยหกสิบ องศา ขอบคุณอาจารย์ชรัตน์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ทีนี้อยากให้อาจารย์เชิญชวนประชาชนทั่วไป ในการเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์
อ๋อก็อยากให้ผู้ที่สนใจนะครับจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์เราเหมาะสำหรับ
ครับ
คน ทุกระดับก็อยากให้มาดูจริงๆเรามีของ ที่จะโชว์อีกเยอะ
อีกเยอะครับด้วยเวลาจำกัดได้แค่นี้
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ไปที่พิพิธภัณฑ์ต่อไปรับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับ
ที่นำตัวอย่างมาแสดงให้ดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมะเร็งเต้านมที่มีการแพร่กระจายไปอย่างมากนะคะ
อันนี้คือถุงหุ้มอัณฑะครับของผู้ชายไทยคือของคนนี้น้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัม
สามสิบห้า สามสิบห้า